ตั้มค่ะขออัปเดตเรื่องราวของคดีก่อนเห็นรอบที่แล้วให้สัมภาษณ์ว่ารอให้ฝั่งคู่กรณีเขาแบบว่ารักษาตัวเองให้ดีก่อนเนาะตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้วคะ
ครับ อัปเดตก็คือตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่หายยังขายังกลับมาใช้งานได้ไม่ไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งผมก็
อืม
ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแล้วเนาะก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณตำรวจซึ่ง ในเรื่องของทางแพ่งอ่ะ เราไม่ได้ไปเรียกร้องเอาอะไรจากเขาแต่ในเรื่องของทางอาญาตามความผิดที่เขาก็ผิดจริงๆอันเนี้ยอันเนี้ยก็จะต้องมีการ ถูกทางทางคุณตำรวจเขาก็จะดำเนินคดีว่าไปตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่จริงๆก็ไม่ได้มีร้ายแรงอะไรก็แค่ เราลงอาญาอย่างเงี้ยครับก็ถ้าน้องเขาไม่ไม่ได้ไปขับรถแล้วไปประมาทแบบนี้อีก ก็ไม่มีปัญหาอะไรภายในสองปีประมาณนี้ครับ
เขาได้มีติดต่อมาหาพี่ตั้มส่วนตัวไหม
ไม่มีครับไม่มีไม่มีก็ก็
ก็คือติดต่อผ่านเจ้าหน้าที่อย่างเดียว
ก็ก็คุยคุยในครั้งนั้นที่เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วครับว่า คุยกันแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการติดต่ออะไรอีกใช่ครับ
อืมก็คือตอนนี้ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วเพราะว่ามัน
ไม่ได้ติดใจแล้วนะครับคือคิดว่า เหมือนทำกรรมร่วมกันมาครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็ดำเนินชีวิตกันต่อไป
อืม
ครับผมถ้าแต่ว่าผมก็ยังมองว่าถ้าเกิดว่า เออ มีโอกาสถ้าเรา ถ้าเรามีมากกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบ อยากจะไปช่วยเหลือเหมือนกันแต่ยังไม่ได้คุยกันต่อ
อืมแต่พี่
ครับผมเพราะว่าน้องเขาเจ็บหนักเหมือนกันครับ
พี่ตั้มก็ยังไม่ได้ไปเห็นน้องเขาแบบกับตัวเอง
ยังคิดว่าอยากไปอยู่เหมือนกันแต่ยังยังไม่ได้มีโอกาสแล้วก็ยังไม่ได้ว่างไปครับ
อืม อืมแล้วทางด้านครอบครัวพี่ตั้มเขาว่าไงบ้าง
ครอบครัวโอ้พ่อแม่ผมแล้วแต่ผมเลยนะครับแล้วก็ แม่ผมก็บอกดีแล้วลูกที่ที่ ไม่ไปเอาอะไรจากเขาอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ คิดว่า ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็พูดอืมประมาณนี้
คอมเมนต์แฟนคลับที่เห็นพี่ตั้มสัมภาษณ์รอบที่แล้วเนาะเขาก็เหมือนแบบ แบบเหมือนทำไมพี่ตั้มใจกว้างจังอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่าพี่ตั้มเองก็โดนหนักเหมือนกันตอนที่
อืม
เกิดอุบัติเหตุ
คือผมว่าจริงๆอ่ะ อุบัติเหตุอ่ะมันไม่ได้มีใครอยากให้เกิดหรอกนะครับแต่ว่า เมื่อมันเกิดแล้วอ่ะ ไอ้กฎ กฎหมายก็มีนะกฎหมายก็มีที่ เอ่อจะต้องลงโทษเขาอ่ะคนผิดว่าไปตามผิดอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ ผมก็รู้สึกว่า เอาจริงนะวันที่ผมคุยกับน้องเขาอ่ะผมกลัวเขาจะเป็นซึมเศร้า ผมกลัวเขาจะเป็นซึมเศร้าเพราะผมดูอาการแล้วน้องสภาพจิตใจคือแย่มาก ทีนี้ถ้าสมมุติ ผมก็กลับมาคิดเองนะว่าเออถ้าน้องมันแบบคิดสั้นขึ้นมาทำยังไงเพราะว่า หนักมากนะชีวิตคนคนหนึ่งที่ เป็นหัวกำลังจะเป็นหัวหน้าครอบครัวอีกเจ็ดเดือนลูกจะคลอดออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้มีเงินเดือนที่เยอะมากและครอบครัวก็ไม่ได้มีการ support ครอบครัวก็ลำบากเหมือนกันภรรยาเองก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่ก็ทำงานเงินเดือนก็หมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่า ผมนึกถึงเด็กที่กำลังจะเกิดมาด้วยเอาจริงแล้วถ้าพ่อเขาคิดสั้นเป็นอะไรไปเงี้ยผมก็ไม่อยากเห็นภาพนั้นด้วยเพราะดูแล้วน้องก็ หนักสภาพจิตใจหนักมากๆก็เห็นกับเห็นกับเด็กที่กำลังจะเกิดมาด้วยอ่ะใช่
ก็ไม่เป็นไรปล่อยไป
ใช่ปล่อยไปไม่เป็นไรครับ
โอเคถามเรื่องนี้หน่อยโพสต์ล่าสุดเหงื่อเป็นสีเขียวยังไงคะพี่ตั้ม แตกตื่นมาก
เหงื่อเหงื่อเป็นสีเขียวใช่ไหม คือผมมาตกใจมากอยู่ดีนั่งกินข้าวกับปอนบแล้วก็พี่ซานิ แล้วกินเผ็ดไงเหงื่อเขาออกเฮ้ยทุกคนก็ทักทำไมเหงื่อมันเขียววะ ก็เหมือนก็เอาทิชชู่เช็ดดีว่าไปเลอะอะไรหรือเปล่าไปเลอะอะไรแบบเฮ้ยสงสัยเลอะอะไรตกหรือเปล่าดอกแรกไม่อะไร เหงื่อออกอีกเขียวอีกอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วเพราะเกียร์เช็ดไปแล้ว ก็ทำการเข้าถามเพื่อนเราเลย ChatGPT เพื่อนสนิทเรา ถามปุ๊บ ChatGPT ก็บอกเลยว่า อาจจะเป็นเกี่ยวกับอาหารที่ทานก็ได้หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับ ต่อมเหงื่อ
ภาวะภาวะ
ภาวะอะไรต่างๆแล้วภาษาอังกฤษเขาไม่รู้เรื่องด้วยไง เอาแล้วอะไรวะกูจะตายไหมวันเนี้ยอยากแล้วตอนนั้นอยู่ต่างจังหวัดอยู่นครสวรรค์ แล้วแบบต้องรีบกลับกรุงเทพแล้วแหละต้องไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย ปรากฏแม่หนุ่ยเขาก็ร้อนใจแม่หนุ่ยเขาโทรมาเขาบอกว่ามันคือยังไงแล้ว แล้วแล้วเป็นอะไรก็คือบอกว่า search ChatGPT แล้ว บอกอย่าไปเชื่อ ChatGPT แม่แม่ก็บอกอย่าไปเชื่อเขาก็เลยโทรถามหมอให้ ปรากฏโทรถามหมอหมอก็เลยบอกว่าโอเค มันเป็นไปไม่ได้ที่คนเราอ่ะจะเหงื่อออกมาเป็นสี แต่แรกนึกในใจวันนี้กินชาเขียวเยอะป่ะวะอย่างเงี้ยเลยนะ เออกินชาเขียวเยอะป่ะวะหมอว่าไม่เกี่ยวกินอาหารหรืออะไรมันไม่สามารถขับออกทางเหงื่อเป็นสีได้ เขาก็ถามว่าเราใช้สเปรย์ใช้แว็ก แล้วบางทีมันออกมากับเหงื่อแล้วมันไปผสมกับ ครีมกันแดดบนหน้าเราอะสารบางทีอะไม่รู้ว่ามันมีเกี่ยวกับทองแดงหรืออะไรหรือเปล่ามันจะทำให้เหงื่อเป็นสีเขียวได้ ผมถึงบางอ้อเลยเพราะว่าตอนแรกอะผมก็นั่งคิดอยู่ว่าสเปรย์เหรอสเปรย์ก็ใช้ทุกวันแว็กเหรอก็ใช้ทุกวันแต่เพิ่งเปลี่ยนครีมกันแดด
อืม
เออก็เลยแบบอ๋อสงสัยจะใช่แล้วกลับบ้านไปก็อาบน้ำอาบอะไรแล้วอีกวันเหงื่อออกอะไรก็อ๋อปกติไม่มีสีเขียวน่าจะเป็นสารทำมาทำปฏิกิริยากันหลายอย่างจัดไม่รู้อะรองพื้นกันแดดแว็กสเปรย์อะไรไม่รู้อะมันอาจจะ ผสมกันเป็นสีเขียว
แวบแรกที่โดนทักตกใจไหมพี่ตั้ม
ตกใจนึกในใจ กางเกงกูจะขาดกล้ามจะขึ้นยังวะ จะเป็นเดือดหักเข้าวะเนี่ยเดือดหักเข้าวะเนี่ยเออก็ยังคุยกันตลกตลกแต่พออี ChatGPT มันบอกมาอย่างนั้นอ่ะมันเริ่มไม่ตลกแล้วไง
เออเริ่มหวั่นละ
มันเริ่มแบบแปลกๆแล้วหลายทีแล้วกับ ChatGPT ผมอะ ตั้งแต่เอ็นข้อไก่ติดคอแล้ว
ยังคบมันอยู่
ฮะ มันก็ได้บางเรื่องสงสัยไม่ได้เสียตังค์ให้มันมันต้องเสียตังค์หน่อย อาจจะมีข้อมูลที่ดีขึ้น
แต่ว่าก่อนที่แม่หนุ่ยเขาจะโทรมีพี่แก้มมาคอมเมนต์บอกว่าก็เป็นแว็กกับที่นั่นหรืออะไรเออ
เออพี่แก้มมาถูกทางพี่แก้มมาถูกทาง
ใช่แต่เราไม่เชื่อไง
พี่แก้มบอกว่าเป็น ไอสเปรย์ผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยโหก็สเปรย์ใช้อยู่ตลอดอ่ะ
เออ
มันจะไปขึ้นได้ไงทุกทุกครั้งก็ใช้อันนี้เหงื่อออกไม่เป็นไรเลย
อืม
อ๋อมันผสมกับกันแดด
อืม
รองพื้นหรืออะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ว่ามันต้องมีสารอะไรก็ไม่ดี
ไม่รู้เลยอ่ะ
อันนี้ชัวร์แล้วใช่ไหมว่าเป็นจากกาแฟ
คิดว่าชัวร์เพราะคุณหมอบอกอย่างนั้น คุณหมอบอกงั้นแต่ว่าไม่มันไม่เป็นอันตรายเหงื่อไม่สามารถออกเป็นสีได้เป็นไปไม่ได้คุณหมอบอกเป็นไปไม่ได้ใจก็ยังค้านนะก็มันเป็นไปแล้วนะคุณหมอมันออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีส่งรูปไปให้หมอดูไหมพี่ตั้ม
ไม่ต้องส่งคุณหมอเห็นในอินสตาแกรมก็รู้แล้วครับ
เออ
คิดในใจอะไรอีกวะ
เอออะไรอีกวะครั้งที่แล้วไอ้นี่ เอ็นข้อไก่
เออ
แต่ไม่รู้ว่าเอ็นข้อไก่ติดคอเข้าใจปะ ก็ กินข้าวกับพี่นี้อีกแล้ว กับพี่นี้ทุกรอบเลย กินอ่ากินข้าวเสร็จเฮ้ยเหมือนมีอะไรติดคอแล้วเหมือนจะหายใจแบบลงไปไม่ได้อะ นึกในใจหลอดลมปะวะ ChatGPT อีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ChatGPT บอกว่าโอเคต้องรีบไปหาหมอเพราะว่าอาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะถ้ามันลงหลอดลงหลอดลมอ่ะถ้ามันลงหลอดลมอาจจะตายได้เอาแล้วลงหลอดลม ChatGPT บอกว่าอย่าเพิ่งกินน้ำอย่าเพิ่งดื่มน้ำไปถึงโรงพยาบาลส่องกล้องแบบทรมานมาก เพราะมันยาวมันอยู่ลึกมองไม่เห็นต้องเตรียมหมอเตรียมที่คีบ ยาวๆเงี้ยส่องกล้องลงแล้วคีบขึ้นเงี้ย หมอบอกว่าแล้วคุณตั้มลองดื่มน้ำยัง โอ้ยยังไม่ได้ดื่มครับ ChatGPT ไม่ให้ดื่มเพราะว่าเดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมันลงหลอดลม คุณหมออ่ะคุณหมอก็ทรงแบบ แอล จี บี ที อ่ะ แอล จี บี ที คิว อ่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวคุณตั้มลองดื่มน้ำก่อนสิ ดื่มเข้าไปปุ๊บ หายแล้วครับคุณหมอ ChatGPT ไม่ให้ดื่มน้ำ หายแล้วครับคุณหมอ คุณหมอหันหน้าไปมองแฟนผมแล้ว หมอสองคนน่ะช่วยกันนะ หลายที่หลายครั้ง
แล้วพอไปหาหมอได้พิมพ์กับบอกไปที่ Chat จี พี ที ไหมพี่ตั้มว่าฉันกินน้ำแล้วมันหายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอารมณ์พิมพ์แล้วไม่คุยด้วยละไม่อยากคุยด้วย อยู่ในฟิลไม่อยากคุยด้วย
งอนแป๊บหนึ่ง
เงินแป๊บนึง
แฟนเราว่าไงบ้างพี่ตั้มเชื่อแต่ Chat จี พี ที ไม่เชื่อหมอ
ก็เขาไม่ว่ายังไงเขาเขามีหน้าที่ขับรถพาไปอย่างเดียวไม่ไม่ว่าอะไร อืม
แต่ไม่ได้นี่นะก็คือคุย
ครับ
สอบถามได้
จริงๆอะได้จริงอะได้ได้แหละบางทีทำงานอะไรเงี้ยผมก็ยังมีต้องต้องใช้ทุกวันนี้ก็ยังสนิทกันอยู่แต่ห่างกันสักพักตั้งแต่เหงื่อเขียว ครับ
แล้วถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอีกจะถามเขาอีกไหมพี่ตั้ม
ถามถามแต่อาจจะต้องเสียตังค์แล้วรอบนี้เพื่อเพื่อจะข้อมูลจะลึกขึ้นครับ
โอเคค่ะ
ครับ เออเนี่ย อุ้ย
อุ้ยอะไร
โอ้
เพลงเพลง
นี่นักข่าวสำนักไหนครับเนี่ย เพราะว่าละเขาบอกว่าล่าล่าสุดเห็นไปเป็นผู้กำกับ เอ็ม วี ให้ซีดีกันทีอะไรเงี้ย เออไอหนุ่มเข้ามาเร็ว
นี่ครับวันนี้ครับผู้กำกับ เอ็ม วี ผม
เออเออ
ผมทำเพลงกับย่านะ
เป็นไงมาไงคะ
เอ้าก็ต้องเป็นเขาอยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาอยู่ตั้งแต่ผมเข้าเดอะสตาร์ติดกันมา ย้ายคอนโดมาอยู่คอนโดเดียวกัน เขาอยู่ชั้นหกผมอยู่ชั้นแปดแล้วก็แบบเจอกันแทบทุกวันตั้งแต่ตอนนั้นครับ แล้วก็รู้สึกว่าพี่ตั้มก็น่าจะรู้แบบ story ที่บ้านผมเนี่ยเยอะที่สุดแล้วแล้วก็
ครับ
เราก็เห็นความสามารถของพี่ตั้มแบบจากละครเวทีหรือว่าจากละครอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าพี่ตั้มก็มีมุมที่แบบ การที่จะเป็นผู้กำกับได้อะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบอยากลองให้พี่ตั้มมากำกับ เอ็ม วี ตัวนี้อะไรเงี้ย
นั่นครั้งแรกของผมเหมือนกัน ครั้งแรกไม่เคยกำกำกับ เอ็ม วี มาก่อน ตื่นเต้นมากๆแล้วก็โหแล้วทำให้น้องด้วยอ่ะก็อยากทำให้ดีแล้วเราก็ ที่เราพอ มีวิชาพอตัวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยปรากฏไปทำก็
ว่า
สนุกมากแล้วก็อิน
อินดี
ด้วยด้วยเราอินเรื่องของครอบครัวก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ทำออกมานะครับฝากติดตามด้วยนะ
อืม
ชื่อเพลงทิ้งไว้ที่เดิมนะครับ
ได้ครับ
ผู้กำกับตั้ม วราวุธเองนะครับแล้วก็
เย้ เย้เย้เย้
เส้นเรื่องเป็น story ของทางบ้านเขานะครับผมครอบครัวปิตินันท์ครับผม
ครับผม
ความไว้ใจที่น้องมอบให้มันกดดันไหมพี่ตั้ม
สุดๆแต่ไม่ได้บอกนะแต่แบบสุดๆเลยอะ ถามจนถามไปว่ามึงแน่ใจใช่ไหมซีดี
ชัวร์ชัวร์มาก
โอเคนะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เรารู้สึกว่าเราทำด้วยความสุขแล้วก็ความเต็มที่สุดท้ายมันออกมาเป็นยังไงก็ ก็ผมว่ามันก็มันก็คือมวลที่เรา ตั้งต้นไปอ่ะอืม
ติดใจไหมคะงานพ่วงกับ
เออใช่ไหม
ติดใจครับจ้างได้นะฮะ
เออ
ซีดีจ้างต่อไหมคะ
ฮะ
ฮะ
ก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็ลุยแน่นอนครับลุยแน่นอนครับใช่
ครับ ครับจ้างได้ครับ
เขาบอกมีคนติดต่อเขามามากมายแล้วตอนนี้ผู้กำกับใช่ไหม
เออมีติดต่อมาแล้วเอ็ม
งานต้องมาแล้วเออ
วี อ่ะทำไม่แพงเลยครับค่าตัวพุ่มกับแพง
เออ
ครับผมเพราะว่าต้องเอาไปรักษาปากด้วยครับผม
อ่ะฝากเพลงหน่อยค่ะ
อ่ะ
อ่าฝากเพลงทิ้งไว้ที่เดิมนะครับของน้องชายของผมนะครับซีดีกันทีนะครับผมเข้าไปดูมันเป็นเรื่องราว
อ๋อได้ครับ ครับผม ครับ
story เรื่องเพลงที่ ที่น่ารัก ที่ผมว่าอยากให้วัยรุ่นยุคนี้ไปฟังอาจจะได้นึกถึงครอบครัวนะแล้วก็อยากเห็นอีกมุมหนึ่งของความน่ารักของซีดีกันทีที่มีต่อครอบครัวเขาแล้วมันก็เป็นภาพความอบอุ่นที่มันควรจะเกิดขึ้นกับทุกครอบครัว
ครับ
นะครับก็ฝากติดตาม
ฝากติดตามผลงานการกำกับของพี่ตั้มด้วยนะครับผมรับรองว่าในอนาคตมีติดตามมาเด็ดแน่นอนครับผม
เออเราดูเลย
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
ล่าสุดคิดพิรวัตรจองแล้ว
อ่า
เอาอีกแล้วคิดพิรวัตรจะทำเอ็มวีแล้ว
เอาแล้วแล้วแล้วติดตามเลย stay tuned
ครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตกันนะคะ